พี่ไหม
หนูหนูเอาหนูเอาสามอันค่ะ
อ๋อสามอันละครับ
ใช่ค่ะ
หกสามสิบแปดงั้นพี่เอาหมื่นหมื่นหกห้า หมื่นหกห้าพัน
แสนแสนปะคะ
ไอ้ยแสนแสนแสนอ่าใช่ครับ
<chuckles> โอเคครับเลขอะไรครับ
เลขหนึ่งสามสามครับ อันนี้ซื้อไปให้แฟนเหรอครับ
อ่ะไม่ครับไปแลกของตัวเอง
อ๋อแฟนมีแล้วใช่ไหม ตอบอ่ะ
หนึ่งสาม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 กี่ตัวนะคะ
ไม่เดี๋ยวนะหนึ่งสามสามไม่ใช่ครับ
เข้าไหมคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่อันนี้แฟนแฟนไอ้นี่แล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหมมันเป็นยังไงอ่ะ ให้แฟนมาโชว์หน่อยได้ไหม
ไม่ไม่มีครับไม่มี
เอา ตะกี้บอกมีแล้วยังไงเนี่ยโกหกอีกแล้ว
ไม่ครับหนูยังไม่ได้บอกว่ามีเลย
ก็หนูไม่ตอบไงตะกี้ความเงียบก็คือคำตอบแล้วนี่
อ่ะหนู ไม่ครับหนูโอนเงินอยู่
อ๋อ
หนูหนูกลัวโอนผิด
แล้วอายุเท่าไหร่แล้วนี่กระซิบ ไหนบอกพี่สิ
อะอายุสิบหกครับ
เสียงคุกทั้งนั้น สิบหกหรอ แล้วป้าป้ามาอยู่ไหนนี่
ใช่ครับอายุสิบหก เออช่วงนี้ป๊าป๊าป๊าจียงไม่อยู่
ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้าป้าชื่ออะไรนะ
ช่วงนี้ จียง
<laughs>
ที่เขาเป็นพี่ของอาตี๋อันน้องของอาตี๋หรือเปล่า
โอ้โห ไอ้จียงนี่เพื่อนพี่ไอสัตว์
เออก็เคยเจอกันนะ
ขอบคุณภูวิทย์หนึ่งหนึ่งสองสองนะครับซับมาสองเดือนครับผมครับ ใช่เหรอเราเคยเจอกันเหรอ หึ
ใช่ครับป๊าจียงเคยพาไปรู้จัก
หรอ
พิงค์อยู่ไหนอะพิงค์
ใช่ครับ
ตอนไหนพี่ว่าพี่จำไม่ได้เลยนะ
อะ แน่นอนนานแล้วครับตอนนั้นหนูยังเป็นทีซีอยู่เลย
อ๋อเป็นทีซีอยู่เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้อายุสิบหกนี่ไอซีใช่ไหม
อะใช่ครับใช่
โอเค โอเค อ่ะ <laughs> ของในเครือ แล้วสิบหกเนี่ย แนวโน้มของการ ชอบผู้ชายส่วนใหญ่อะครับมันจะอยู่อายุอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่อะ
ป๊าป๊าจีบอกให้มีแฟนตอนอายุสิบแปด
โอ้โห มันนานมากเลยนะ หึ
ก็ช่วงเวลาเราก็คุยกันก่อนไงครับ
<laughs> คุยสามปีเลยเหรอโอ้โห เดี๋ยวสิบหกสิบเจ็ดกูไม่พ้นคุกแล้วมั้งนี่
อีกสองปีไง
หึ อีกสองโอ้โห แล้วเมื่อไหร่จะโตอ่ะหนูเมื่อไหร่จะโตอ่ะ
ถ้าคนเรารักกันนะคะ ฮะ
เมื่อไหร่หนูจะโตครับหืม
เดี๋ยวก็โตครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะฮัลโหลครับ
ไอผมจะถามว่ารถนี่คืนวันไหนเวลาไหนอะครับ
วันที่วันที่เก้าครับวันที่เก้า วันที่เก้า
อ้าวเวลาไหนครับ
ก็ก่อนเที่ยงคืนนะครับ
โอเคครับ
ครับน้องชาย อะไรนะหนูว่าไงนะตะกี้พี่ลืมละ
อะ
ลืมชั่วขณะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็โตครับ เดี๋ยวก็โต
อ๋อเดี๋ยวก็โตโตไม่ได้เลยเหรอครับแบบสักแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ย
อะ เออมันก็ต้องมียาเร่งโตอะครับ
ใช่เหรอยาเร่งโตนี่เป็นยังไงอ่ะพี่ขอ ซื้อได้ไหมนี่ ยาเร่งโตเนี่ย
มันต้องหาซื้ออะครับ
ที่ไหนอะครับซื้อที่ไหนนี่ หืม
เออมันเป็นจุดลับพิเศษครับ
จุดรับพิเศษเหรอพาไปซื้อได้ไหมนี่หืม
เออมันต้องมีแต่เด็กครับถึงจะซื้อได้
อะไรนะต้องมีอะไรนะ
มันต้องมีแต่เด็กครับถึงจะซื้อได้
แต่แต่มีแต่เด็กคือยังไงนะครับ
ก็คือต้องเป็นเด็กถึงจะซื้อได้น่ะ
เอาเอาพี่ เอาก็พี่ซื้อให้หนูไม่ได้เหรอ หืม
อะ ได้ครับถ้างั้นน่ะ
เท่าไหร่เหรอเท่าไหร่เหรอครับหืม
หนูจำไม่ค่อยได้อะครับ
นี่ จำไม่ค่อยได้เอาแล้วเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวก็ลองพูดสิล่ะ หืมโตได้กี่คำเนี่ยฮะ ตัวแสบ
อัน มันมันจะมีซื้อ เดี๋ยวหนูเปิดดูแป๊บนึงนะคะ
<laughs> พ่อหนูนี่ไม่อื้อหือร้ายจริงนะพ่อหนูเนี่ย
อ๋อหนูเชื้อพ่อเยอะครับ
<laughs> โอ้โหพ่อหนูนี่แบบคนใกล้ตัวมากเลยเนี่ย
ป๊าป๊าเคยจดไว้ให้น่ะ
เดี๋ยวนะ <laughs> ป๊าป๊าคอยจดคอยจดราคาให้หนูเวลาแบบใครมาขอเสียงโตหนูเนี่ยนะ
ป๊าป๊า
ฮะ
อ๋อป๊าป๊าเคยจดเอ่อจุดแรกซื้อไว้ให้อะครับ
อ๋อจุดแรกซื้อเหรอครับอืม คือไอ้จียงเนี่ยมันเป็นเพื่อนพี่อะเป็นเพื่อนชีวิตจริงอะนะตั้งแต่สมัยนี่ละ แต่สมัยประถมเลยนรกเนี่ยไอ้เหี้ย
มันประมาณว่า น่าจะประโยคละสามแสนนะครับ
<laughs> ทำไมประโยคมันแพงยังอ่ะหึ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ถ้าประโยคสั้นๆน่าจะสักแสนสองแสนมั้งคะ
ประโยคละสามแสนไอ้เหี้ยพ่อมึงไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจียงไอ้สัตว์ เอาประโยคสั้นๆได้ไหม หืมแสนหนึ่งได้ไหมคะหืม
อืม สักแสนนึงเหรอครับได้ครับ แต่ได้ประโยคแบบให้กำลังใจไหมล่ะครับ
ได้ไหม อ่าได้ครับได้ ยังไงก็ได้
ถ้าประโยคกำลังใจมันจะต้องไปซื้อตรงจุดตรงนู้นน่ะวิ่งตามหนูไปไหม
ตรงไหน ได้ได้ได้ ป่วยเอ้ยกูมาเจออะไรดี ลูกมิจฉาชีพไอ้สัตว์กูเจอมิจฉาชีพ มิจฉาชีพนะครับเด็กโตนะครับเด็ก
อันนี้แหละครับมันชอบแอบอยู่ตามเสาน่ะตามบี
ไหน <laughs> ไหนเดี๋ยวพี่โอนให้หนูเลขหนูเลขอะไรหนูพูดสิ กระเป๋าอะไรนะ เท่ากับว่าหนูได้ผง skin ฟรีเลยเนี่ยฮะตัวแสบ
หนูเลข อ๋อเหรอครับเนี่ย
ใช่
หนูเลขสี่เจ็ดสองครับ
เออ อ่ะอ่ะถือว่าพี่ให้ของให้หลานแล้วกัน ไหนลองให้กำลังใจพี่สิ
โอ้ขอบคุณนะ ให้กำลังใจนะอันนี้หนูเห็นว่าเป็นเออเป็น คนรู้จักป๊าป๊าแต่หนูให้ย้อนนิดนึง
อ่ะใช่ใช่ ใช่ได้ครับอะไรก็ได้หนูพูดมาเลย ไม่คาดหวังนะพี่ว่าไม่น่าจะเท่าไหร่อ่ะ พี่คิดว่านะ
สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
ว้าย
สู้ๆค่ะ
คุ้ม เอาขอบคุณมากครับคุ้ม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  โอ้โห โตไวๆนะครับโตบ่อยๆนะหืม
อ้าวขอบคุณครับโอ้ยเสียงหายแล้วเสียงมาแล้ว
อ๋อซื้อแล้วเหรอไปซื้อมาแล้วเหรอ แสบมาก
ใช่ครับกดใช้ไปแล้วมันรีบใช้น่ะมันต้องรีบใช้
อ๋อ อ๋อ แหมสุดยอดเลยครับอืมอันนี้อยู่แก๊งอะไรนะเนี่ยอ่าอะไรเนี่ย
โอ้คาริมครับเคโฟ
อ๋อคาริมเคโฟ ไว้มีโอกาสเราได้เจอกันอีกนะครับเดี๋ยวพี่ว่าไปไถ่ตังค์ป๊าป๊าหนู
ได้ครับไว้เจอกันครับ
คืน
อุ้ย ได้ครับฝากถ่ายมาเผื่อหนูด้วย
ได้เดี๋ยวพี่เอาตังค์ป๊าป๊าหนูเนี่ยมาซื้อหนูนี่แหละ
ฮะ ซื้อซื้ออะไรนะคะ
เอาอ่าอ่าอ่าซื้อของในตู้หนูไง เผื่อหนูมีอะไรให้ซื้อไง
อ๋อ ได้ครับได้
ใช่
ขอบคุณนะ
ครับดูแลตัวเองด้วยนะ เด็กดื้อครับรีบโตรีบโต
ครับ
เฮ้ย เด็กสมัยนี้ไม่ไหว เดี๋ยวสิบหกเดี๋ยวสิบเจ็ดบ้างโอ้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอ้
กี่กล้องเนี่ย
ย
คนละสองมีให้เห็น
มันมี
ไอ้ที่กล่องเนี่ย
สามสิบ
มันจะมีสามไหมเอ่ย
มันมีสามสิบสี่กล่อง
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ ใช่ปะวะ
โหค้างค้างเป็นสิบอะ
ก็สองอะพี่
ไม่ได้ซื้อ
สี่คนก็คนละสองกล่อง
แซวน้องเฉย
สี่คูณสามได้เลย
ตายตายตายโตโต
ฮะ
สี่สิบสอง
แบบนี้ตาย
เอาถามไม่เฉย
อ่ะ
โตแบบนี้ตายตายตาย Missing you
ใช่ไหมปื๊ด
ใช่พี่เฟิร์สสี่สิบสอง
ไอ้กล่องพวกนี้มันมีมูลค่าด้วยเหรอวะน้องกูถามจริงเหอะ
มีพี่แปดหมื่น
แสนหนึ่ง
โอ้แปดหมื่นเก้าหมื่น
กล่องหนึ่งอ่ะ
มัน
นะพี่
หนึ่งกล่องมันได้เพชรฟ้าสองเม็ดอะพี่
เกณฑ์อย่าเพิ่งเดินเกณฑ์อย่าเพิ่งเดินเข้ามานะเกณฑ์
ตอนนี้เพชรฟ้าเรียสามห้า
อ่ะเดินเข้ามาเลย
ก็ก็ก็สาวเมืองร้อนไม่ยอมไม่ยอมไหมเนี่ยไม่ยอมมา
อยากได้กล่องก็รูปหน้ามาเด้อ
ไม่ไม่ ไม่ยอมไหมนี่ไงไม่ยอมมาหนึ่งจุดศูนย์ไง มันบ่เป็นคือจังน้องเว้า
พี่ครับผมจะแก้ยังไงดี เวลาน้องๆลำบากขอเงินผมไม่ให้น้องแถมด่าขอเป็นเอ็นแต่พอกับผู้หญิง
ครับ
สวัสดีครับพี่สะใภ้
ผมโอนให้เป็นแสนแสนอย่างไวผมจะแก้ยังไงดี
ฮะ ไอ้เพชรมันบัดดีใครเขาอะ
อะไรยังไม่ได้เหรอ
อ๋อไม่ใช่พี่สะใภ้ผมเหรอพี่
พี่เฮียอะไรกูยืนเอา เอาของเก็บ
อ๋อ
เฮียนี่มั่ว
ผมรู้ว่าพี่สะใภ้ผม
ตูมถือกล่องไว้หน่อยเล็กเลย
อะไรนะคือใครนะไอ้เชี่ยแต่โดเนทตะกี้มันมันถามใครนะพี่ผมหรือว่าใครนะหรือว่ามันเป็นใครนะ อะไรด่าๆอะไรนะ แต่กระสาวอะไร พ่อมึงอะมึงด่ากูเหรอ เด็กโง่